พระสุพรรณกัลยา หรือในพระนามอื่นเช่น พระสุวรรณกัลยา หรือพระสุวรรณเทวี ทรงเป็นพระราชธิดาพระองค์ใหญ่ในสมเด็จพระมหาธรรมราชาธิราช และพระวิสุทธิกษัตริย์ ทรงเป็นพระเชษฐภคินี หรือพี่สาว ร่วมพระบิดามารดาของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช และสมเด็จพระเอกาทศรส ประสูติณเมืองพิษณุโลก โดยเชื่อกันว่าพระนามเดิมคือพระองค์ทอง พระองค์ทรงเป็นขัตติยนารีแห่งกรุงศรีอยุธยาที่ทรงได้รับการยกย่องในเรื่องความเสียสละเพื่อชาติบ้านเมือง เนื่องจากในเหตุการณ์ที่กรุงศรีอยุธยาต้องตกเป็นประเทศราชของหงสาวดีในสมัยของพระเจ้าบุเรงนอง พระสุพรรณกัลยาได้ถูกส่งตัวไปเป็นองค์ประกันณกรุงหงสาวดี พร้อมกับสมเด็จพระนเรศวร ขณะมีพระชนมายุประมาณ สิบเจ็ด พรรษา โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นตัวประกันในความจงรักภักดีของสมเด็จพระมหาธรรมราชาธิราชต่อพระเจ้าบุเรงนอง เมื่อสมเด็จพระนเรศวรมหาราชทรงประกาศอิสรภาพและกลับคืนสู่กรุงศรีอยุธยาแล้ว พระสุพรรณกัลยาทรงตัดสินใจประทับอยู่ที่หงสาวดีเพื่อถ่วงดุลอำนาจและเพื่อความปลอดภัยของพระอนุชาและพระบิดา โดยได้ทรงเข้าถวายตัวเป็นข้าบาทบริจาริกาของพระเจ้าบุเรงนอง หลังเหตุการณ์สงครามยุทธหัตถีที่สมเด็จพระนเรศวรทรงมีชัยเหนือพระมหาอุปราชาแห่งหงสาวดี ซึ่งเป็นเหตุให้พระเจ้านันทบุเรงทรงพิโรธเป็นอย่างมาก และมีหลักฐานบางส่วน เช่น ในคำให้การของชาวกรุงเก่า ระบุว่าพระเจ้านันทบุเรงได้ทำการระบายพระโทสะด้วยการปลงพระชนของพระสุพรรณกัลยาและพระราชธิดาของพระองค์ ซึ่งทำให้พระองค์ทรงสิ้นพระชนที่เมืองหงสาวดี อย่างไรก็ตาม ข้อมูลเกี่ยวกับการสิ้นพระชนของพระองค์ยังมีข้อขัดแย้งและหลักฐานที่แตกต่างกันในมุมมองของนักประวัติศาสตร์ไทยและพม่า ทำให้เรื่องราวของพระองค์ยังคงเป็นปริศนาที่ต้องค้นคว้ากันต่อไป